สวัสดีค่ะพบกับช่องสินพาเพลินนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิว อันนี้คือกล้านะคะ จากทุ่งนาของเรานะคะและนี่ก็คือทุ่งนาของเราทั้งหมดฝั่งนู้นก็มี อันนี้คือกล้าที่เขาเอาไว้ทำแบบนี้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าเอาไว้แบกอย่างนี้หรือว่าเอาไว้ใส่ไม้ก็ยื้ออย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องเอาไปสบะกับข้าวนะคะ
อืม
นี่นะคะก็คือกล้านะคะ ถ้าสมัยโบราณเขาถือแบบนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการ แบบโยนลงไปในน้ำนะคะ เราจะเอาอันนี้ใส่ลงไปในน้ำคืนนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะสิด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ก็นี่นะคะคือนานะคะก็จะมีน้ำมี พวก ข้าวที่มันเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะเอาไว้มาปลูกข้าวกันต่อนะคะ โอเคนะคะ เราจะมา ดูกันนะคะว่า 5 เดือนที่ผ่าน ไปนะคะเราจะมารอดูว่าถ้า 5 เดือนแล้วดูต่อไปนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปน้องสินต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย